はい、タケコプター。
เอ้า นี่ครับ คอปเตอร์ไม้ไผ่
カツオスタジオ。
สวัสดีครับ พบกับช่อง Katsuo Studio อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแปลเพลงการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ คิดว่าน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นเพลงอะไร เพราะว่าก็เต็มไปหมดเลย เพราะว่าผมเนี่ยชอบการ์ตูนเรื่องนี้มากที่สุดเลยนะครับ เรื่องนี้นะครับก็คือเรื่องโดราเอมอนนั่นเองนะครับ ซึ่งเพลงที่จะมาแปลในวันนี้เนี่ยก็เป็นเพลง original เลยนะครับ ที่แบบว่าทุกคนได้ยินก็ต้องรู้เลยว่าเนี่ยเพลงของโดราเอมอนแน่นอนนะครับ ซึ่งเพลงนี้มีชื่อว่าโดราเอมอนโนะอุตะหรือภาษาไทยก็แปลว่าเพลงของโดราเอมอนนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไปดูดีกว่าว่าเพลงนี้จะมีความหมายว่ายังไงบ้างนะครับ
こんなこといいな、できたらいいな。
ท่อนแรกนะครับเขาก็บอกว่าเรื่องอย่างนี้ดีจังนะ ถ้าทำได้ก็ดีสินะ
あんな夢こんな夢いっぱいあるけど。
ถัดมานะครับเขาก็พูดว่าความฝันโน้นความฝันนี้มีมากมายเลยแหละ
みんなみんなみんな叶えてくれる。
จากนั้นครับก็พูดว่าทำให้ฝันผมเป็นจริง ทั้งหมดทุกอย่างทุกความฝันเลยผมได้ลองแบบว่า search หาในอินเทอร์เน็ตหรือว่าใน YouTube เนี่ยก็มีคนแปลไว้นะครับ แต่ว่าเขาแปลผิดนะครับ ในท่อนที่บอกว่ามินนะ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 คือถ้าแปลมินนะแปลว่าทุกคนใช่ไหมครับ จะหมายถึงตัวบุคคลนะ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยมินนะเนี่ยมันคือความฝัน ที่แบบตัวเพลงพูดถึงมาว่าเอ้ยเนี่ยเรามีฝันเยอะมากเลย ก็เลยช่วยทำให้ความฝันทั้งหมดเนี่ยเป็นจริงนะครับมินนะในที่นี้ก็เลยแปลว่าทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่แปลว่าทุกคน
不思議なポッケで叶えてくれる。
จากนั้นท่อนถัดมานะครับ ก็จะพูดว่าทำให้ฝันผมเป็นจริงด้วยกระเป๋าวิเศษ
空を自由に飛びたいな。
อยากบินไปบนท้องฟ้าอย่างอิสระจังเลยนะ
はい、タケコプター。
เอ้า นี่ครับ คอปเตอร์ไม้ไผ่
あんあんあん、とっても大好きドラえもん。
อังอังอังท่อนนี้นะครับก็ไม่มีความหมายนะครับ แค่แบบว่าเป็นเสียงเป็นทำนองเป็นเพลงครับ ถ้าแปลไทยก็คืออังอังอังรักมากที่สุดเลยโดราเอมอนนั่นเองนะครับ
あんあんあん、とっても大好きドラえもん。
จากนั้นก็ท่อนสุดท้ายนะครับก็คือ repeat นะครับร้องซ้ำอีกทีหนึ่งก็คือ อังอังอังรักมากที่สุดเลยโดราเอมอน นั่นเองนะครับโอเคครับก็จบแล้วนะครับสำหรับเพลงโดราเอมอนโนอุตะนะครับหรือเพลงของโดราเอมอนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ถ้าอยากให้ผมเนี่ยแปลเพลงอะไรอีกนะครับก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ เหงามากเลยไม่ค่อยมีคนมาคอมเมนต์แต่ยังไงผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปของผม หลายๆคลิปเลยนะครับยังไงผมก็จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ อี พี ถัดไปผมก็ จะทำเพลงเกี่ยวกับโดราเอมอนเหมือนกันนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย